สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The Crown Channel และนี่คือซีรีส์ใหม่ของ The Crown Series ครับ Danmark Krone หรือ The Crown of Denmark นั่นเองครับ ซึ่งนี่คือซีรีส์ที่จะพูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์แห่งประเทศเดนมาร์กนั่นเองครับ แต่ว่า สำหรับคนไทยอาจจะไม่ได้ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าประวัติศาสตร์แถบสแกนดิเนเวียในประเทศไทยค่อนข้างมีน้อย ก็ถือว่าเป็นการเอาเรื่องราวทางแถบสแกนดิเนเวียเอามา เล่าผ่านเรื่องราวของบรรดา กษัตริย์ของประเทศเดนมาร์กอะไรนะฮะ แต่ว่า ทีนี้เนี่ยก็ต้องขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่า Danmark Krone เนี่ยหรือ The Crown of Denmark เนี่ยนะครับเป็นหัวข้อที่เคยพูดมานานแล้วว่าอยากจะทำแต่สุดท้ายก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกครับเหตุผลง่ายๆเลยก็คือ ไม่รู้จะเริ่มที่ใครครับเพราะปกติแล้วการทำซีรีส์ The Crown เนี่ยนะครับไอ้ The Crown of ทั้งหลายเนี่ยที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษฝรั่งเศสสเปนเราจะพูดว่าเราจะเริ่มจากกษัตริย์ที่เป็นประเทศที่ประเทศนั้นๆมันมีความเป็นเป็นรัฐนั้นจริงๆเราจะไม่ย้อนกลับไปถึงกษัตริย์ในยุคที่มันเป็นยุคกลางที่เป็นมลรัฐต่างๆที่ยังไม่ใช่อังกฤษไม่ใช่ฝรั่งเศสจริงๆเราจะเริ่มที่ที่กษัตริย์ที่ทางการเขาระบุว่าเป็นกษัตริย์องค์ที่หนึ่งบางทีมันจะมีกษัตริย์ยุคก่อนหน้านั้นครับเป็นยุคกลางซึ่งหลายคนก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ไปเริ่มตรงนู้นตรงนี้ สำหรับกรณีเดนมาร์กเนี่ยต้องบอกเลยว่า เอ่อเลื่อนไม่ทำหลายครั้งครับเพราะว่ายังเลือกไม่ถูกว่าจะเริ่มที่ใครเพราะว่าสภาพการของประเทศเดนมาร์กเนี่ยกว่าจะเป็นราชอาณาจักรเดนมาร์กเนี่ยนะครับมันผ่านประวัติศาสตร์ช่วงที่เป็นสหภาพตั้งแต่การรวมระหว่างเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนแยกตัวออกมากลับไปรวมเป็นสหภาพกลายเป็นรวมอีกครั้งหนึ่งหันมาหาเยอรมันแล้วก็กลับไปรวมอีกที่หนึ่งซึ่งกว่าจะเป็นประเทศเดนมาร์กจริงๆเรารู้จักเนี่ยมันใช้เวลาค่อนข้างนาน พอเราจะตัดช่วงนั้นออกให้เริ่มที่เป็นประเทศเดนมาร์กจริงๆก็ปรากฏว่าจะเหลือกษัตริย์แค่สองราชวงศ์ครับ มันก็ดูแบบว่าไม่ได้เห็นภาพของพัฒนาการประเทศเดนมาร์กจริงๆทีนี้ครับพอจะทำรายการนี้ก็เรากลับไปดูรายละเอียดเอกสารปรากฏว่า ทางการของเดนมาร์กเนี่ยทางราชการเดนมาร์กนะฮะแล้วก็เอกสารของทางเดนมาร์กเนี่ยเขาได้ยืนยันว่ากษัตริย์องค์แรกของเขาเนี่ยชื่ออะไรเอาไว้แล้ว ทีนี้ก็เลยถือโอกาสว่าในเมื่อมันเลือกไม่ได้ครับว่าจะไปเริ่มที่ใครก็ต้องเลือกตามแบบฉบับที่คนเดนมาร์กหรือประเทศเดนมาร์กเนี่ยเขาระบุเอาไว้ซึ่ง อาจจะใช้เวลาเดิมอาจใช้เวลาในการเดินทางซีรีส์นี้ค่อนข้างนานนิดนึงนะครับแต่ก็อาจจะไม่ได้นานมากเท่าไหร่เพราะเราจะต้องไปเริ่มที่ปี เก้าร้อยสามสิบหก นะครับปีที่กษัตริย์องค์แรกของเดนมาร์กตามที่เอกสารราชการเดนมาร์กระบุเอาไว้ว่าเป็นกษัตริย์องค์แรกของเขานั่นก็คือ กอมเดอโอนหรือกอมผู้ชรานั่นเองครับ กอมเดโอนะครับหรือในภาษาเดนมาร์กเนี่ยบอกว่ากอมเดนกลเมนะฮะในภาษาละตินเนี่ยออกเสียงว่า Gormus Senex หรือว่าชื่ออีกอีกชื่อหนึ่งก็จะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งด้วยนะครับว่า Gorm the Language หรือว่า Gorm den Daswangen ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาษาทางเดนมาร์กนิดนึงนะฮะ กษัตริย์องค์นี้ถูกระบุว่าเป็นกษัตริย์ของเดนมาร์กตั้งแต่ปี เก้าร้อยสามสิบหก ครับแล้วก็ครองราชย์จนถึงสักประมาณปี เก้าร้อยห้าสิบแปด โดยเรื่องราวของกษัตริย์องค์นี้ส่วนใหญ่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกโบราณของเดนมาร์กครับแล้วก็ เอาเข้าจริงแล้วนะนอกจากไอ้ศิลาจารึกก้อนนี้แล้ว ไม่มีบันทึกเกี่ยวกับกษัตริย์องค์นี้เลยครับพูดง่ายๆกษัตริย์องค์แรกที่ทางการเดนมาร์กระบุว่านี่คือกษัตริย์ของเดนมาร์กเพราะว่าเป็นกษัตริย์ที่เป็นคนเดนมาร์กเกิดที่เดนมาร์กแล้วก็ใช้เดนมาร์กเป็นศูนย์กลางในการปกครองอาณาจักรเนี่ย เป็นยุคสมัยที่เรียกว่าต้องย้อนกลับไปในช่วงยุคกลางตั้งแต่สมัยคนไวกิ้งชาวโนสที่ยังปกครองดินแดนนี้แล้วก็เรื่องราวของกษัตริย์กอมเนี่ย ไม่มีบันทึกเรียกได้ว่าหาหลักฐานน้อยมากนะฮะหลักฐานนี่แทบไม่มีเลยแต่เมื่อถูกระบุไปแล้วครับเราก็ต้องตั้งต้นที่องค์กษัตริย์กอมเนี่ยแหละ เขาบอกว่ากษัตริย์กอมเนี่ยเป็นกษัตริย์ชาวไวกิ้งนะครับเป็นเผ่าไวกิ้งเผ่าโนสซึ่งมีศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่เดนมาร์กแล้วเขาก็จะเป็นพ่อของกษัตริย์คนสำคัญของเดนมาร์กด้วย กอมเนี่ยเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่ทราบนะครับไม่สามารถระบุได้ตามจารึกศิลาจารึกฉบับก้อนหนึ่งซึ่งมีเรื่องราวของกอมเนี่ยที่เราเรียกว่า The Jelling Stones ก็คือศิลาจารึกเยลลิงเนี่ยนะฮะมีหลักฐานเพียงเป็นหลักฐานเพียงชนิดเดียวครับที่ระบุเรื่องราวของกอมไว้โดยบอกว่ากอมเนี่ยเป็นลูกชายของคานัทครับ ฮาคานัทหรือคานัทฮาคานัทฮาคานุตเนี่ยแล้วแต่ออกเสียงเนี่ยนะฮะเป็นกษัตริย์ในตำนานของเดนมาร์กครับอารมณ์เดียวกับกษัตริย์อาเธอร์ของอังกฤษเป็นกษัตริย์ในยุคตำนานซึ่งจะปกครองดินแดนที่เรียกว่านอร์ทมาเนียเป็นแคว้นโบราณครับที่อยู่ในยุโรปเหนือโดยกอมเนี่ยได้ไปตอนเป็นเจ้าชายเนี่ยได้ไปพิชิต บัลลังก์ของกษัตริย์ซิทริกกนุปาสัน ซึ่งยึดครองดินแดนแถบตะวันตกของเดนมาร์ก กอมยึดดินแดนนั้นแล้วก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ครับสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเยลลิงที่มาของสโตเยลลิงเนี่ยแหละครับและเมื่อพ่อของเขาเสียชีวิตลงเขาก็สืบบัลลังก์ของอาณาจักรทั้งหมดของพ่อแล้วก็รวมมันไว้โดยเอามาปกครองจากศูนย์กลางอำนาจในเดนมาร์กที่เยลลิงนั่นเอง แล้วก็ปรากฏด้วยนะครับว่าในช่วงสมัยของกอมเนี่ยมีการต้อนรับตัวแทนจากศาสนจักรโรมันคาทอลิกเข้ามายังเดนมาร์กด้วยแต่ว่ากอมเป็นกษัตริย์องค์เดียวในเดนมาร์กที่ไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์นะครับกอมไม่เคยนับถือศาสนาคริสต์ครับทอมนับถือศาสนาเพแกนหรือศาสนาที่นับถือเทพเจ้าโบราณของชาวโนส ดั้งเดิมแล้วก็จนตายงานศพเขาก็ทำตามพิธีของโนสไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่ทำพิธีทางเดนมาร์กเป็นคริสเตียนพูดง่ายครับนี่คือกษัตริย์องค์เดียวของเดนมาร์กถึงแม้เป็นกษัตริย์องค์ที่หนึ่งแต่ไม่ใช่กษัตริย์ที่นับถือศาสนาคริสต์ครับแต่เป็นลูกของเขาต่างหากที่จะไปนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนฉายาของกษัตริย์องค์นี้นะครับเราจะเรียกว่ากอมเดโอนก็คือกอมผู้ชราเนี่ยถามว่าไอ้ฉายาของเขาที่ว่าผู้ชราหรือแก่เนี่ยมันมาจากไหนก็ต้องบอกเลยว่านักประวัติศาสตร์เขาก็วิเคราะห์กันไว้ครับว่ามันสามารถแปลงได้หลายทางเลยอย่างแรกเลยคำว่าแก่เนี่ยไม่ได้แปลว่าแก่จริงๆคำว่าผู้ชราผู้อาวุโสเนี่ยในสมัยโบราณเนี่ยเราจะใช้แม้กระทั่งในประเทศไทยนะครับเราจะใช้เรียกบรรดาผู้นำครับโดยเฉพาะบรรดาผู้นำเผ่า ผู้นำหมู่บ้านซึ่งในยุคสมัยโบราณเนี่ยมันปกครองโดยใช้ระบบเครือญาติ ระบบชนเผ่าใช่ไหมครับเป็นระบบเครือญาติผู้นำสูงสุดก็คือผู้นำตระกูลเราก็จะเรียกว่าผู้อาวุโสของตระกูล จริงๆแล้วมันทั่วทุกมุมโลกนะครับที่ใช้หลักการนี้ จึงเป็นไปได้ครับว่า คำว่าดิโอนหรือกลอมเดแกมเล่นามภาษาเดนมาร์กเนี่ยน่าจะหมายถึงการเป็นผู้นำชนเผ่า แต่ในขณะเดียวกันครับในเอกสารเกสตาดาโนรุมนะครับได้ระบุไว้ว่าคำว่าแก่เนี่ยมันแปลว่าแก่จริงๆครับมันแปลว่าชราภาพมันแปลว่าอายุมากเพราะว่ากอมเป็นกษัตริย์ตอนที่อายุมากแล้วและเขาก็อายุยืนซะด้วยครับเพราะว่าตอนก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาป่วยจากสภาพอาการชราภาพจนกระทั่งตาเขาบอดและตาของเขาบอดสนิทเนี่ยตอนที่รู้ว่าลูกชายสุดที่รักของเขาตาย ก็เรียกได้ว่าตาบอดสนิทแล้วก็ถึงจะสิ้นพระชนจากไป ตามจารึกของศิลาเยลลิงครับระบุว่ากอมเนี่ยสมรสกับไทราซึ่งแน่นอนครับราชินีไทราไม่ปรากฏที่มาเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันครับว่าผู้หญิงคนนี้มาจากไหนซึ่งแม้แต่ชื่อของครอบครัวหรือเครือญาติของไทราเนี่ยก็ยังกำกวมครับมีการบันทึกข้อความที่กำกวมและขัดแย้งมากซึ่งเราต้องย้อนไปนิดนึงว่า อักษรในศิลาจารึกเยลลิงเนี่ยมันไม่ใช่อักษรภาษาเดนมาร์กปัจจุบันมันเป็นอักษรรูนนะครับเคยเห็นไหมอักษรรูนอักษรโบราณของชาวโนสที่จะใช้ในการบันทึกเอกสารทางศาสนาปัจจุบันอักษรรูนเนี่ยเราจะมาใช้ในการทำนายทายทักตามตามศาสตร์ของพวกโนสนะครับตามศาสตร์ของพวกโนสพวกไวกิ้งอักษรรูนรวมถึงเราจะใช้อักษรนี้ในการแบบกันผีกันภูตผีปีศาจตามศาสตร์ตะวันตกด้วยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการถอดภาษาบนศิลาเยลิงเนี่ยมาเป็นภาษาในยุคปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างยากเพราะเนื่องด้วยคนที่รู้ภาษารูนเนี่ยน้อยและด้วย ไวยากรณ์ของภาษารูนเนี่ยมันมีความซับซ้อนชื่อครอบครัวของราชินีไทร่าก็เลยกลายเป็นเรื่องกำกวมและขัดแย้งกันเองครับจนสรุปเราก็เลยไม่รู้ว่า ไทร่าเป็นใครสิ่งที่สันนิษฐานได้ง่ายสุดชัดเจนที่สุดก็คือเขาบอกว่า ไทร่าเนี่ยน่าจะเป็นชาวแซกซอน ซึ่งชาวแซกซอนก็จะอยู่แถบเยอรมนีแซกโซนีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งชาวเดนซึ่งเป็นกอมกอมเป็นชาวเดนเป็นเผ่าเดนก็คือเดนมาร์กส่วนไทร่าเป็นแซกโซนีเดนกับแซกโซน เดนกับแซกซอนเนี่ยเป็นศัตรูกันนะครับเป็นศัตรูคู่อาฆาตเรียกได้ว่า ทำสงครามฆ่ารันฟันแทงกันมาตลอดแต่ปรากฏว่ากอมซึ่งเป็นแดนกับไทร่าซึ่งเป็นแซกซอนกลับมาแต่งงานกันครับ ซึ่งตอนที่แต่งงานเนี่ยกอมได้ยกดินแดนจำนวนมากทีเดียวนะครับเป็นสินสอดแล้วก็ยังเรียกไทร่าว่าเดนเวเก เดนไวเรกอะไรพวกนี้อ่าน ออกเสียงได้สองแบบนะครับมันแปลว่ากำแพงทางใต้ มันซึ่งเป็นแนวพรมแดนที่กั้นระหว่างชาวเดนกับชาวแซกซอน เนื่องด้วยทั้งคู่เนี่ยทำสงครามมาโดยตลอด ก็เลยมีการทำแนวพรมแดนเพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งคู่เนี่ยปะทะกันบ่อยครั้งแต่จริงๆแล้วกำแพงทางใต้เนี่ยมันไม่มีนะครับหลายคนบอกว่ามันมีกำแพงที่กั้นระหว่างดินแดนเดนมาร์กกับดินแดนของแซกซอน แต่ว่าจริงๆแล้วในทางประวัติศาสตร์โบราณโบราณคดีเนี่ยไม่พบกำแพงชนิดนี้แล้วถามว่าทำไมถึงมีการพูดชื่อกำแพงทางใต้แล้วใช้มาใช้ชื่อนี้แทนราชินีไทร่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นคำเปรียบเปรยมากกว่าครับในลักษณะที่ว่าไทร่าเนี่ยมาแต่งงานเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งเป็นเสมือนเป็นเหมือนตัวแทนความเป็นพันธมิตรระหว่างชาวเดนกับชาวแซกซอนก็เลยเปรียบได้ว่าเธอคือกำแพงทางใต้ครับที่ป้องกันไม่ให้เกิดสงครามกับแซกซอนนั่นเอง กอมกับไทร่ามีลูกสามคนนะครับคือโทเก้คนุตฮาราดโทเก้ตายแต่เด็กครับเหลือคนุตกับฮาราดและคนุตเนี่ย คือลูกรักของกอมแต่ฮาราดคือลูกรักของไทร่าครับ กอมตายเมื่อไหร่เนี่ยไม่ชัดเจนครับไม่ไม่บอกไม่สามารถรู้ได้ได้แต่ประมาณการเอา มีทฤษฎีหนึ่งบอกว่ากอมเนี่ยน่าจะสิ้นใจในฤดูหนาวครับแต่ไม่รู้ว่าปีไหน คาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นสักปี เก้าร้อยห้าสิบแปด หรือไม่ก็ปี เก้าร้อยห้าสิบเก้า ครับเพราะว่ามันมีการตรวจหลุมศพของกษัตริย์กอมด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ก็คือการตรวจไอโซโทปการตรวจอายุของสิ่งของที่อยู่ในนั้นปรากฏว่ามันมีมันมีอายุอยู่ในช่วงปีนั้นนะครับสักประมาณปี เก้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปี เก้าร้อยห้าสิบเก้า ก็เลยไม่มีใครรู้ครับว่ากอมตายปีไหนกันแน่แล้วก็ปีที่ลูกชายของเขาคือฮาราดเนี่ยได้ขึ้นครองราชย์เนี่ยก็ก็เป็นปีประมาณการเพราะว่าเราไม่สามารถทราบการตายของกอมตั้งแต่แรกได้ แต่ว่าในการตายของกอมเนี่ยนะครับมันมีตำนานอยู่ตำนานหนึ่งครับก็คือ ลูกชายของกอมเนี่ยมีสามคนใช่ไหมครับโทเก้ตายไปก่อนเหลือคนุตกับฮาราดทีนี้ด้วยความที่กอมเนี่ยยังเป็นนิสัยยังเป็นชนเผ่าไวกิ้งถึงแม้ราชวงศ์เขาจะมีชื่อเรียกในภายหลังว่าราชวงศ์สเวนสันเนี่ยนะครับแต่ว่ามันยังเป็นชาวไวกิ้งทีนี้ตามธรรมเนียมชาวไวกิ้งแต๊ๆเนี่ยนะครับลูกชายเนี่ยเมื่อขึ้นเติบโตขึ้นเติบโตแล้วจะต้องไม่ได้อยู่บ้านจะต้องเดินทางออกไปทำสงครามครับแล้วก็ออกไปปล้นตามที่นู้นที่นั้นที่นี่ปีหนึ่งนึงเนี่ยบรรดาลูกชายเนี่ยจะสามารถอยู่บ้านได้ก็เฉพาะฤดูหนาวซึ่ง ทะเลเป็นน้ำแข็งมันออกทะเลไม่ได้ก็จะได้อยู่บ้านนี่คือวิถีของคนไวกิ้งซึ่งในยุคของราชวงศ์สเวนสันยุคของกอมเนี่ยมันเป็นวิถีไวกิ้งอยู่ ตอนที่กอมกำลังจะสิ้นกระสิ้นชีวิตเนี่ยนะครับป่วยหนักละ เป็นช่วงฤดูร้อนครับที่หนุ่มๆจะต้องออกไปตีรันฟันแทงชาวบ้านเขาไปออกปล้นไปขโมยเมียชาวบ้านเขานะครับแต่แล้วครับจู่ๆในฤดูร้อนซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ผู้ชายห้ามกลับบ้านเพราะต้องออกไปปล้นออกไปทำสงครามออกไปตีรันขยายอิทธิพลตัวเองเนี่ยนะครับจู่ๆครับลูกชายคนเล็กอย่างฮารัดก็เดินทางกลับมาที่พระราชวังเยลินในขณะที่กอมกำลังป่วยหนัก เขาสร้างความ ตกกระจายให้กับคนในในราชสำนักที่เยลิงมากครับว่ากลับมาทำไมอ่ะ เองต้องไปทำการปล้นเอาข้าวของกลับมาไม่ใช่หรอปรากฏว่าฮาราดเนี่ยมาถึงไม่พูดไม่จาครับเข้าไปเฝ้าราชินีไทร่า แล้วก็บอกแม่ว่าคนุตเนี่ยซึ่งเป็นพี่ของเขาแล้วก็เป็นลูกรักของพ่อซึ่งจะถูกคาดหมายว่าจะได้ครองบัลลังก์เยลิงต่อจากพ่อเนี่ย ได้เสียชีวิตแล้วครับเขาถูกสังหารระหว่างการทำสงครามที่ดับลินในไอร์แลนด์โดยที่เขาพยายามยึดเมืองดับลินแต่ถูกชนเผ่าในไอร์แลนด์เนี่ยสังหารซะก่อนคนุตถูกลอบสังหารตอนกลางคืนครับขณะที่เขานอนหลับในค่ายทหารไทร่าสั่งให้ทุกคนเงียบครับและห้ามบอกกอมเป็นนะครับเพราะกอมกำลังป่วยหนักแล้ว แล้วก็กอมเนี่ยรักคนุตมากครับและเขาก็เที่ยวบอกใครต่อใครว่าเขาจะให้คนุตเนี่ยครองบัลลังก์ต่อจากเขา แต่ว่าสิ่งที่มันพลาดไปนิดนึงคือพอเงียบแล้วเนี่ยแต่ยังไงเสียงานศพของคนุตก็ต้องถูกจัดขึ้น ไทร่าก็เลยเปลี่ยนให้ประดับท้องพระโรงในผ้าสีดำครับ เอ่อ กอมเนี่ยป่วยหนักจนตาเนี่ยมองไม่เห็นแต่มันไม่ใช่ตาบอดสนิทนะครับมันเป็นบอดแบบเลือนลางมองแทบไม่เห็นแล้วเขาไม่ได้บอดสนิทเขาก็เห็นลางๆครับว่าในท้องพระโรงเนี่ยผ้าที่ประดับมันไม่ใช่สีแดงสีม่วงสีเหลืองมันเป็นสีดำมันคือการไว้ทุกข์ตามพิธีของพวกโนส ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครกล้าบอกครับราชินีไทร่าก็เลยบอกว่า หลอกเป็นอุปมาว่า ท่านมีเหยี่ยวสองตัวตัวแรกสีขาวตัวที่สองสีเทาตัวสีขาวบินออกไปยังดินแดนห่างไกลและถูกนกตัวอื่นเกาะกิน ฉีกขนอันสวยงามและตกลงบนพื้นดินแต่ตัวสีเทายังคงจับไก่อยู่ที่โต๊ะของท่าน เท่านั้นเองครับกอมก็ร้องไห้คร่ำครวญจนกระทั่งตาบอดสนิทอาการป่วยทรุดอย่างรวดเร็วและเขาร้องว่าชาวเดนไม่เหลือสิ่งใดแล้วก่อนจะสิ้นพระชนม์ หลังจากการทราบหลังจากทราบการเสียชีวิตของคนุตเพียงไม่กี่วันครับ แต่ตำนานเรื่องนี้มันมีเรื่องขัดแย้งกันอยู่ครับเพราะเมื่อเอาตำนานเนี้ยไปเทียบกับศิลาจารึกเยลิง มันมีข้อปัญหาตรงที่ว่า ตามตำนานไทร่าเป็นคนบอกกอมว่าลูกชายสุดที่รักตายทำให้กอมตรอมใจตายแต่ในศิลาเยลิงมันระบุว่าราชินีไทร่าเสียชีวิตก่อนที่กอมจะตายครับนั่นหมายความว่าแล้วไทร่ามาบอกข่าวร้ายกับกอมได้ยังไงในเมื่อไทร่าตายไปแล้ว ในศิลาจารึกเนี่ยยังระบุด้วยครับว่าโทเก้ลูกชายคนโตตายแต่เด็กส่วนคนุตถูกสังหารไปก่อนกอมจะถึงแก่ความตาย ดังนั้นครับเรื่องนี้ก็เลยยังต้องเป็นเรื่องถกเถียงกันต่อไปครับว่าสรุปแล้ว กอมรู้เรื่องลูกตัวเองตายจากใครแล้วทำไมต้องตรอมใจตายจากการหลังจากรู้ว่าลูกตัวเองตาย ซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากนะครับเพราะว่าในตำนานบอกว่าไทร่าเป็นคนบอกแต่ในศิลาจารึกบอกว่าไทร่าตายไปแล้ว แล้วใครบอกอ่ะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปเถียงกันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ส่วนศพของกอมนะครับก็เป็นเรื่องถกเถียงกันไม่จบไม่สิ้นเช่นเดียวกันครับเพราะว่า มันมีการขุดพบหลุมศพแบบพวกโนสโบราณในเยลิงครับแล้วก็มีการระบุว่านี่คือสุสานของกอมกับไทร่าเป็นสุสานใต้ดินตามความเชื่อของพวกไวกิ้งเลยแต่หีบร่างที่เหลืออยู่ซึ่งเป็นกระดูกของทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้อยู่ที่หลุมนี้นะฮะกลับไปปรากฏอยู่ในโบสถ์ทางศาสนาคริสต์แทนครับซึ่งอยู่ในเมืองเยลิงนั่นแหละทำให้เกิดการถกเถียงว่า แล้วไอ้ที่อยู่ในโบสถ์เนี่ยมันใช่ศพของกอมผู้ชราหรือไม่ แล้วทำไมหลุมศพอยู่นี่ตัวศพมาอยู่นี่เป็นเรื่องถกเถียงกันอยู่เลยครับจนกระทั่งมีการสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังครับซึ่งพบหลักฐานว่า เดนมาร์กเนี่ยเดิมนับถือศาสนาเพเกนแบบโนสก็คือศาสนาของเทพเจ้าพวกโนสเนี่ยนะครับแล้วเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ในสมัยของพระเจ้าฮาราดลูกชายของกอมกษัตริย์องค์ต่อไปเนี่ยแหละครับที่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อมาแล้วมันมีการสร้างโบสถ์คริสต์ครั้งแรกเป็นไปได้ว่ากอมถูกฝังตามแบบศาสนาเดิมครับเพราะเขาไม่เคยเป็นคริสเตียนเขาไม่เคยนับถือศาสนาคริสต์แต่เมื่อฮาราดเปลี่ยนศาสนาครับเขาก็ต้องการสร้างความชอบธรรมผ่านศาสนาใหม่ในเมื่อคนเดนมาร์กส่วนใหญ่ตอนนั้นเปลี่ยนศาสนาแล้วเขาก็ต้องการสร้างความชอบธรรมให้กับราชวงศ์ของเขาว่าราชวงศ์เขามีสิทธิ์ที่จะครองบัลลังก์ต่อไปก็เลยทำให้ย้ายบรรพบุรุษของเขาเนี่ยให้มาอยู่ภายใต้ชายคาของศาสนาคริสต์ครับเพื่อให้เกิดความชอบธรรมต่อราชบัลลังก์ก็เลยมีการย้ายศพกษัตริย์กอมกับราชินีไทร่าเอาจากหลุมศพแบบนอสเอามาฝังไว้ในโบสถ์คริสต์ ซึ่งก็ปรากฏจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ เอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของกษัตริย์องค์แรกของเดนมาร์ก ก็เป็นตอนที่ไม่ยาวเลยนะครับปกติแล้วตอนกษัตริย์องค์แรกของแต่ละซีรีส์เนี่ยจะยาวมากๆเลยปรากฏว่าตอนนี้กลับไม่ยาวเลยครับเพราะว่ามันเริ่มที่จุดเริ่มต้นจริงๆแล้วเรื่องราวของกอมถือว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ยาวเลยครับเพราะว่าหลักฐานเกี่ยวกับกอมเนี่ยแทบไม่มีเลย ก็ เอาละฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าก็เรื่องราวก็เริ่มน่าสนใจขึ้นตั้งแต่เริ่มเลยทีเดียว ตอนต่อไปครับเราจะพูดถึงกษัตริย์อีกคนหนึ่ง ของเดนมาร์กเป็นเป็นองค์ที่สองซึ่งปรากฏว่ากษัตริย์องค์นี้มีชื่อเสียงมากๆครับซึ่งในตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาก็มีชื่อเสียงครับ และตอนที่เขาตายเขาก็ยังมีชื่อเสียงเหมือนกันนั่นคือกษัตริย์ฮาราดที่หนึ่งแห่งเดนมาร์กหรือฮาราดกอมสันก็คือฮาราดลูกของกอมซึ่งมีชื่อเล่นซึ่งเรารู้จักกันดีเลยครับว่า บลูทูธครับฮาราดบลูทูธนั่นเองเอาล่ะเรื่องราวของกลของฮาราดจะเป็นยังไงก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของ The Crown Channel ด้วยสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ